เมื่อซีอีโอพันล้านผู้เย็นชา ถูกลอบสังหารกลางตึกหรูที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ในความมืดมิดนั้น มีเพียงเลขาสาวคนหนึ่ง ที่กล้าก้าวเข้าหาเสียงปืน เธอไม่รู้ว่าการตัดสินใจในวินาทีนั้น จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของทั้งสองคนไปตลอดกาล จากความกลัวกลายเป็นความกล้า จากหน้าที่กลายเป็นความรักที่ไม่มีวันลืม เรื่องราวของเธอและเขา จะทำให้คุณเชื่อว่า บางครั้งหัวใจต่างหากที่กล้ากว่าทุกสิ่งในโลกนี้ ค่ำคืนหนึ่ง สายลมพัดแรงจนม่านในห้องทำงานชั้นบนสุดของตึกกระจกแกว่งไหวเบาๆ เสียงพายุฝนกระแทกกระจกดังเป็นจังหวะ ไฟในห้องกระพริบวูบวาบราวกับเตือนถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล ท่านประธานคะได้เวลาประชุมแล้วค่ะ เสียงของเลขาสาวเอื้อนเอ่ยอย่างนุ่มนวลแต่แฝงด้วยความกังวล ซีอีโอหนุ่มผู้มีชื่อเสียงเรื่องความเด็ดขาดเงยหน้าขึ้นจากเอกสาร สายตาเขาคมกริบแต่คืนนี้กลับแฝงความเหนื่อยล้า เสียงคลิกดังขึ้นจากประตูด้านหลัง เธอหันไปมองทันทีแต่ไม่เห็นใคร เพียงแสงสะท้อนจากเงาในกระจกที่เคลื่อนไหวช้าๆ หัวใจของเธอเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูตัวเอง มีใครอยู่ข้างนอกไหมคะ ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงลมแทรกเข้ามาผ่านช่องหน้าต่าง เธอก้าวเข้าไปใกล้ประตู มือสั่นเล็กน้อยแต่ยังคงพยายามสงบสติ ทันใดนั้นไฟทั้งห้องก็ดับลง ความมืดเข้าครอบคลุมทุกสิ่ง เสียงฝีเท้าหนักๆดังใกล้เข้ามา เธอหยุดนิ่งสูดลมหายใจลึกความเย็นของอากาศทำให้ผิวเธอขนลุก ชายหนุ่มคว้าแขนเธอไว้ทัน อย่าขยับเสียงเขาแผ่วต่ำแต่แน่นหนัก ประตูห้องค่อยๆถูกผลักเปิดจากด้านนอก แสงไฟจากทางเดินลอดเข้ามาเพียงริบหรี่ เงาของชายสวมชุดดำยืนอยู่ตรงนั้น ในมือของเขามีวัตถุแวววาวที่สะท้อนกับแสงไฟ เธอรู้ทันทีว่ามันคือปืน เสียงฝนข้างนอกดังราวกับตอกย้ำความตึงเครียด กลิ่นเหล็กจากกระบอกปืนผสมกับกลิ่นน้ำหอมของเธอในอากาศ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่เธอไม่ถอยเธอก้าวไปข้างหน้าแทน เธอผลักซีอีโอให้พ้นแนวยิง และในวินาทีนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้น ทุกอย่างหยุดนิ่ง กลิ่นควันปืนลอยคลุ้งในอากาศ เธอรู้สึกถึงแรงกระแทก ร่างของเธอสั่นไหวแต่ยังยืนหยัดอยู่ตรงนั้น เขาคว้าตัวเธอมากอดแน่น เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ทำไมเธอถึง เธอยิ้มบางๆทั้งที่ร่างกายสั่นเทา เพราะฉันไม่อยากให้คุณหายไป เสียงไซเรนของตำรวจเริ่มดังแว่วจากภายนอกอาคาร แต่ในอ้อมแขนนั้นทุกสิ่งรอบข้างกลับเงียบสนิท แสงไฟสีน้ำเงินสาดเข้ามาในห้อง สะท้อนบนหยดน้ำฝนที่เกาะบนแก้มของทั้งคู่ ในความเจ็บปวดและความกลัว หัวใจสองดวงได้เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน แสงไฟจากรถตำรวจส่องลอดเข้ามาทางประตูกระจก สีแดงสลับน้ำเงินสะท้อนบนพื้นมันวาวของห้องทำงาน ร่างของเธอยังคงอยู่ในอ้อมแขนของเขา เลือดสีเข้มซึมผ่านแขนเสื้อเชิ้ตสีขาวของเธอ เรียกรถพยาบาลเร็ว เสียงของเขาสั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทีมรักษาความปลอดภัยกรูเข้ามา ชายชุดดำถูกจับกดลงกับพื้น เสียงกุญแจมือดังแกรกพร้อมเสียงโวยวายที่ค่อยๆจางหายไป เขาก้มมองหน้าเธอ ใบหน้าที่ซีดลงแต่ยังมีรอยยิ้มเล็กๆ อย่าหลับนะได้ยินไหม เขากระซิบเบาๆ เสียงฝนข้างนอกยังคงตกหนักไม่หยุด เธอพยายามพูด แต่เสียงออกมาแผ่วราวกับลมหายใจ ฉันไม่เป็นไรค่ะคุณปลอดภัยแล้ว หัวใจของเขาแทบแตกสลาย เพราะเขารู้ว่าเธอเจ็บแค่ไหน และเธอก็ยังคิดถึงเขาก่อนเสมอ รถพยาบาลมาถึงในเวลาไม่นาน เสียงสัญญาณดังแหลมก้องในหู แต่เขาไม่ได้ยินอะไรอีกนอกจากเสียงหายใจของเธอ มือของเธอเย็น แต่ยังจับมือเขาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย สองชั่วโมงต่อมา โรงพยาบาลเอกชนชั้นนำกลางเมืองเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย เขายืนอยู่หน้าห้องผ่าตัด เสื้อผ้าเปื้อนเลือดของเธอยังอยู่ในมือ เขามองผ่านกระจกไปยังแสงไฟในห้อง ทุกนาทีเหมือนยาวนานกว่าชีวิตทั้งชีวิตของเขา ชายผู้มีอำนาจสูงสุดในวงการธุรกิจ แต่ในตอนนี้กลับรู้สึกไร้ค่าและอ่อนแอที่สุดในโลก เขายังจำได้ดี ตอนเธอเข้ามาทำงานวันแรก เธอสวมสูทเรียบๆกับรอยยิ้มจริงใจ ไม่หวือหวาเหมือนใครในสำนักงานนี้ เขาไม่เคยใส่ใจมากนัก จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอยืนข้างเขาในที่ประชุมใหญ่ และกล้าพูดในสิ่งที่ไม่มีใครกล้า คำพูดของเธอช่วยให้เขารอดจากการสูญเสียบริษัทในวันนั้น ตั้งแต่นั้นมาเขาจำได้ทุกครั้งที่เธอมองเขา สายตาที่มีทั้งความเคารพและความห่วงใย แต่เธอไม่เคยก้าวเกินเส้นหน้าที่ เสียงประตูห้องผ่าตัดเปิดออก แพทย์เดินออกมาช้าๆ เขารีบเข้าไปทันที เธอปลอดภัยแล้วครับกระสุนเฉียดไม่โดนอวัยวะสำคัญ คำพูดนั้นทำให้เขาทรุดลงนั่ง ความโล่งใจแล่นเข้ามาจนหายใจแทบไม่ทัน เขาปิดหน้าไว้ด้วยมือทั้งสอง น้ำตาไหลเงียบๆโดยไม่รู้ตัว สองวันต่อมา ห้องพักผู้ป่วยส่วนตัวชั้นบนสุดของโรงพยาบาลเงียบสงบ กลิ่นดอกลิลลี่อ่อนๆลอยอยู่ในอากาศ เธอลืมตาขึ้นช้าๆ เห็นเขานั่งอยู่ข้างเตียง ยังคงสวมชุดสูทเรียบแต่ไม่ได้ถอดเนคไทมาหลายชั่วโมง คุณยังไม่กลับไปพักอีกหรือคะ เสียงเธอแผ่วเบาแต่มีแววอบอุ่น เขาส่ายหน้า ฉันจะไม่ไปไหนจนกว่าเธอจะหายดี เธอยิ้มจางๆ ท่านประธานพูดแบบนี้ ฉันจะเขินเอานะคะ เขาก้มหน้าลงหัวเราะในลำคอเบาๆ แต่ในแววตานั้นยังเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อัดแน่น เธอรู้ไหมวินาทีนั้น ฉันกลัวว่าจะเสียเธอไป เขาเอ่ยเสียงแผ่ว ฉันไม่เคยกลัวอะไรแบบนี้มาก่อน เธอหลบสายตา มือที่ถือแก้วน้ำสั่นน้อยๆ ฉันแค่ทำในสิ่งที่ควรทำค่ะ เขามองตรงเข้าไปในดวงตาเธอ ไม่ใช่แค่ควรทำ เธอเสี่ยงชีวิตเพื่อฉัน เธอเงียบไป เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเบาๆเป็นจังหวะ เขากลืนน้ำลาย ก่อนพูดสิ่งที่เก็บไว้ในใจมานาน ฉันอาจจะเก่งเรื่องธุรกิจแต่เรื่องหัวใจ ฉันเพิ่งเข้าใจตอนที่เห็นเธอล้มลงตรงหน้า ดวงตาของเธอเริ่มมีน้ำใสๆเอ่อขึ้น แต่เธอยังคงนิ่งเธอไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตา เขาเอื้อมมือมากุมมือเธอไว้ อุ่นและแน่น เธอคือคนที่ทำให้ฉันอยากมีชีวิตอยู่ต่อไม่ใช่เพื่อบริษัทไม่ใช่เพื่อเงิน แต่เพื่อใครบางคนที่เห็นค่าฉันในแบบที่ฉันเป็นจริงๆ เธอเม้มริมฝีปาก อย่าพูดแบบนั้นเลยค่ะท่านประธาน ถ้ามีข่าวหลุดไปจะยุ่งใหญ่ เขายิ้มมุมปาก ให้มันยุ่งไปเถอะถ้ามันคือความจริง เย็นวันถัดมา เขากลับไปที่ตึกบริษัทพร้อมเธอที่ยังใส่เฝือกแขน พนักงานทุกคนยืนต้อนรับด้วยความซาบซึ้ง ห้องทำงานที่เคยเต็มไปด้วยความเย็นชา กลับอบอุ่นขึ้นอย่างประหลาด บนโต๊ะของเธอมีการ์ดจากเพื่อนร่วมงานวางอยู่ ขอบคุณที่ปกป้องทุกคนไว้ เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน ไม่คิดเลยว่าความกล้าชั่ววูบวันนั้น จะเปลี่ยนทั้งชีวิตของเธอ และเขาไปตลอดกาล ค่ำวันนั้น เขาพาเธอมาที่ระเบียงบนชั้นดาดฟ้า ลมพัดอ่อนกลิ่นฝนยังคงค้างอยู่ในอากาศ เมืองทั้งเมืองส่องแสงระยิบระยับ ราวกับภาพฝันที่ไม่จริง เขายืนข้างเธอมองแสงไฟเหล่านั้น จำได้ไหมคืนที่เกิดเรื่องฉันบอกให้เธออย่าขยับ เธอพยักหน้าเบาๆ แต่ฉันก็ขยับอยู่ดี ใช่เขาหัวเราะแผ่ว เพราะเธอกล้ากว่าฉัน เธอหันมามองเขา สายตาของทั้งคู่สบกันนิ่งนาน ราวกับเวลาหยุดเดิน ฉันไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร เขาพูดต่อ แต่ฉันรู้ว่าฉันไม่อยากเสียเธอไปอีก เธอสูดลมหายใจลึก แล้วคุณแน่ใจหรือคะว่านี่ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่วคราว เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบด้วยเสียงมั่นคง ฉันแน่ใจเพราะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนคืนนั้นนานแล้ว เพียงแต่ฉันไม่กล้ายอมรับ เธอยิ้มบางๆ สายตาอบอุ่นจนหัวใจเขาแทบละลาย ถ้าอย่างนั้น เธอพูดช้าๆ ฉันจะถือว่านี่เป็นสัญญาใจระหว่างเรา เขาพยักหน้า สัญญาที่ฉันจะไม่มีวันทำลาย หลายเดือนผ่านไป บาดแผลของเธอหายดี แต่เรื่องคืนนั้นยังฝังอยู่ในใจทั้งคู่ เขาไม่ปล่อยให้เธอเดินกลับบ้านคนเดียวอีกเลย บางครั้งเขาไปส่งเธอเอง บางครั้งแค่ยืนมองจากรถจนแน่ใจว่าเธอปลอดภัย และทุกครั้งที่เธอหันมามอง สายตาของเขายังคงเหมือนเดิม อบอุ่นและแน่วแน่ คืนหนึ่ง เธอกลับมาที่ห้องทำงานของเขาเพื่อส่งเอกสาร แต่ประตูเปิดอยู่ และเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ชายในชุดสูทดำอีกคนยืนอยู่ตรงข้าม บนโต๊ะมีแฟ้มลับที่มีชื่อของเธอ นายจะทำอะไรกับเธอ เสียงเขาเข้มแต่สั่นเล็กน้อย คุณต้องรู้ไว้ก่อนว่าคนที่ยิงวันนั้นไม่ได้มาคนเดียว ชายชุดดำพูดเสียงเรียบ และเธออาจจะรู้บางอย่างที่เธอไม่ควรรู้ หัวใจของเขาเต้นแรง เขาเดินเข้ามาใกล้ชายคนนั้น ถ้าเธอเกี่ยวข้องกับอะไร ฉันจะเป็นคนปกป้องเธอเอง ชายคนนั้นยิ้มเย็น คุณแน่ใจหรือว่าคุณรู้จักเธอดีพอ คำพูดนั้นทิ้งไว้เพียงความเงียบ และเงาสะท้อนของเขาในกระจกที่เริ่มสั่นไหว คืนนั้น เขานั่งอยู่ในห้องมืดเพียงลำพัง ในมือมีแฟ้มข้อมูลที่ถูกวางไว้บนโต๊ะ ภาพถ่ายเก่า ชื่อ ที่อยู่ และเอกสารบางอย่างที่บ่งบอกว่า เธอเคยเกี่ยวข้องกับบริษัทคู่แข่งเมื่อหลายปีก่อน เขาหลับตาแน่น ไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็น แต่หัวใจของเขากลับบอกว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้น เขาลุกขึ้น คว้าเสื้อโค้ทแล้วออกจากห้องไปทันที เธอกำลังยืนอยู่ริมถนนฝนพรำ ถือร่มพลาสติกสีขาว แสงไฟจากรถยนต์สะท้อนบนพื้นเปียกเป็นประกาย เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ เธอหันมามอง รอยยิ้มที่คุ้นเคยยังคงอยู่ คุณมาหาฉันเหรอคะ เขาไม่ตอบ เพียงมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม เรื่องในแฟ้ม เธอพูดก่อน คุณคงเห็นแล้วสินะคะ เขาพยักหน้า ใช่แต่ฉันอยากฟังจากเธอเอง เธอสูดลมหายใจลึก ฉันเคยทำงานให้บริษัทนั้น จริงค่ะแต่ตอนนั้นฉันไม่รู้ว่าพวกเขาจะใช้ข้อมูลเพื่อทำร้ายคุณ จนวันที่ฉันเห็นสิ่งที่พวกเขาทำฉันลาออกทันที และเข้ามาที่นี่เพื่อปกป้องทุกอย่างที่คุณสร้างไว้ น้ำฝนไหลลงบนแก้มของเธอ แต่เขาไม่แน่ใจว่ามันคือหยดน้ำฝนหรือหยดน้ำตา เขาก้าวเข้าไปใกล้ เธอไม่ต้องอธิบายอีกแล้ว ฉันเชื่อเธอ เธอมองหน้าเขาอย่างไม่เชื่อสายตา ทั้งที่ฉันเคยเป็นคนของอีกฝั่ง เขายิ้มบางๆ เพราะคนที่ช่วยฉันไว้ในคืนนั้นไม่ใช่คนของใครทั้งนั้น นอกจากหัวใจของเธอเอง สายฝนเริ่มซาลง แสงไฟริมถนนส่องให้เห็นภาพของทั้งคู่ยืนอยู่ใกล้กัน มือของเขาเอื้อมไปจับมือเธอไว้แน่น เสียงรถแล่นผ่านเบาๆ อากาศเย็นพัดลอดผ่านผิว แต่หัวใจของทั้งคู่กลับอบอุ่น ต่อจากนี้ไปเขาพูดเสียงมั่นคง ไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหนฉันจะไม่ปล่อยมือเธออีก เธอยิ้มทั้งน้ำตา ฉันก็จะไม่หนีอีกแล้วค่ะ เขาก้มลง สายตาเต็มไปด้วยความรักและความโล่งใจ เมืองทั้งเมืองยังคงส่องแสง แต่สำหรับพวกเขา ทุกสิ่งเงียบสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะคืนนี้ ไม่ใช่คืนแห่งความกลัวอีกต่อไป แต่มันคือคืนที่หัวใจสองดวง ได้พบที่พักพิงของกันและกันอย่างแท้จริง หนึ่งปีผ่านไป ฤดูฝนวนกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ท้องฟ้าไม่หม่นเท่าเดิม ลมเย็นพัดกลีบดอกซากุระปลอมที่ประดับไว้หน้าตึก บริษัทคาร์เตอร์โฮลดิ้งยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคง และตอนนี้มีชื่อของเธอปรากฏอยู่ในบอร์ดผู้บริหาร เลขาสาวผู้เคยปกป้องชีวิตของ ซี อี โอ ได้กลายเป็นหุ้นส่วนคนสำคัญของบริษัท เธอก้าวออกจากรถสีเงิน สวมสูทเรียบหรูสีครีมอ่อน แสงแดดยามเช้าส่องกระทบใบหน้าอย่างอ่อนโยน เสียงพนักงานกล่าวทักทายด้วยความเคารพ คุณอาริสาคะเช้านี้ คุณประธานรออยู่ที่ห้องประชุมใหญ่แล้วค่ะ เธอยิ้มบางๆ ขอบคุณนะคะฉันจะขึ้นไปเดี๋ยวนี้ ขณะเดินผ่านโถงกระจก เธอมองเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกใส หญิงสาวที่เคยหวาดกลัวในคืนนั้น ตอนนี้ยืนอยู่ในที่ที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมาถึง เธอยังคงจำเสียงปืนนั้นได้ จำสัมผัสของอ้อมแขนเขาได้ทุกวินาที แต่ความกลัวที่เคยครอบงำ ได้กลายเป็นแรงผลักดันแทน ในห้องประชุมชั้นบนสุด เขานั่งรออยู่ก่อนแล้ว ชุดสูทสีกรมเข้มเสื้อเชิ้ตพับแขน แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือรอยยิ้มของเขา มาสายนิดหน่อยนะ เขาแกล้งพูดเหมือนจะบ่น แต่สายตากลับเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ท่านประธานพูดเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วค่ะ เธอหัวเราะเบาๆก่อนวางเอกสารลงบนโต๊ะ ตอนนี้ไม่ต้องเรียกฉันว่าท่านประธานแล้วก็ได้ เขายิ้ม เราเป็น partner กันแล้ว เธอส่ายหน้า ถึงยังไงฉันก็ยังเห็นคุณเป็นเจ้านายอยู่ดีค่ะ เขาพูดเสียงอ่อนลง แล้วเธอเห็นฉันแค่เจ้านายจริงเหรอ คำถามนั้นทำให้ห้องเงียบไปชั่วขณะ แสงแดดลอดผ่านกระจกสะท้อนเข้าตาเธอ เธอก้มหน้าหลบแต่รอยยิ้มเล็กๆก็หลุดออกมาโดยไม่ตั้งใจ ฉันไม่ตอบดีกว่าค่ะเดี๋ยวใครผ่านมาได้ยินจะเป็นข่าว เขาหัวเราะเบาๆ งั้นไว้คุยกันตอนเย็น ที่ร้านประจำของเรา ค่ำวันนั้น ร้านอาหารบนดาดฟ้าที่มองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาถูกจองไว้ทั้งชั้น เสียงดนตรีแจ๊สเบาๆลอยคลอในอากาศ เธอมาถึงก่อน ชุดเดรสสีฟ้าอ่อนสะท้อนแสงไฟระยิบระยับ กลิ่นดอกกุหลาบขาวลอยอบอวลอยู่รอบโต๊ะ เขามาทีหลัง พร้อมกล่องเล็กๆในมือ วันนี้ครบหนึ่งปีพอดี เขากล่าวขณะวางกล่องนั้นตรงหน้าเธอ หนึ่งปีที่เธอช่วยชีวิตฉันไว้ เธอยิ้ม แค่ทำในสิ่งที่หัวใจบอกให้ทำค่ะ แต่สำหรับฉันมันมากกว่านั้น เขาพูดช้าๆ เพราะตั้งแต่วินาทีนั้นฉันรู้แล้วว่า ไม่มีสมบัติใดมีค่ากว่าชีวิตที่ได้อยู่กับเธอ เขาเปิดกล่องออก ภายในคือจี้รูปปีกนกทำจากทองคำขาว ตรงกลางฝังเพชรเม็ดเล็ก มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพและความกล้า เขากล่าว เหมือนเธอในคืนนั้น เธอเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนเอื้อมมือมาสวมจี้ไว้บนคอ ขอบคุณค่ะฉันจะเก็บมันไว้ในทุกลมหายใจ สายลมยามค่ำพัดเบาๆ เสียงระฆังเรือจากอีกฝั่งของแม่น้ำดังแว่วมา แสงไฟสะท้อนบนผืนน้ำระยิบระยับเหมือนดวงดาว เขามองหน้าเธอ อาริสา เสียงของเขาเต็มไปด้วยความจริงใจ ตลอดชีวิตฉันมีแต่ตัวเลขกับข้อตกลง แต่เธอทำให้ฉันเข้าใจคำว่าความหมายของการมีใครสักคน เธอกลืนน้ำลายช้าๆ แล้วคุณแน่ใจหรือคะว่าความรู้สึกนั้น คือรักไม่ใช่แค่ความผูกพันจากเหตุการณ์ เขายิ้ม ถ้าเป็นเพียงผูกพันมันคงไม่เต้นแรงทุกครั้งที่เห็นเธออยู่ตรงหน้า เธอหน้าแดงเล็กน้อย มองลงไปที่แม่น้ำแทนสายตาเขา งั้น เธอพูดเบาๆ เรามาลองใช้ชีวิตแบบไม่มีคำว่า เจ้านายกับลูกน้องดูไหมคะ เขามองเธออย่างไม่เชื่อสายตา แต่เมื่อเห็นรอยยิ้มจริงใจนั้น หัวใจของเขาก็เต้นแรงขึ้นอีกครั้ง ขอให้ฉันเริ่มจากคำว่าคนรักได้ไหม เวลาผ่านไปอีกหลายเดือน ข่าวลือเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่กระจายไปทั่ววงการ แต่แทนที่จะเป็นเรื่องเสียหาย กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งบริษัท เพราะทุกคนรู้ดีว่าความรักครั้งนี้เกิดจากความกล้าหาญและความเสียสละ เธอยังคงทำงานหนัก เขายังคงเข้มงวด แต่ทุกครั้งที่สายตาทั้งคู่สบกัน ทุกคนก็รู้ว่าพวกเขาคือพลังของกันและกัน จนกระทั่งคืนหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นขณะที่เธอกำลังจะปิดคอมพิวเตอร์ เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอคือเบอร์แปลก แต่ชื่อผู้โทรกลับคือคนที่เธอไม่อยากนึกถึงอีกเลย คุณจำฉันได้ไหม เสียงชายแปลกหน้าดังจากปลายสาย ฉันคือพี่ชายของคนที่เธอยิงคืนนั้น หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ มือที่ถือโทรศัพท์เริ่มสั่น ฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอพูดเสียงแผ่ว ฉันรู้เสียงนั้นตอบกลับ แต่เธอรู้ไหมเขาไม่ได้มาคนเดียววันนั้น เสียงหัวเราะเย็นชาแผ่วเบา ก่อนสายจะตัดลง เธอยืนเงียบอยู่กลางห้อง แสงไฟจากหน้าจอส่องใบหน้าที่เริ่มซีดลง เธอรู้ทันทีว่าเรื่องราวยังไม่จบ วันต่อมา เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟัง สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเคร่งขรึมทันที ไม่ต้องกลัวเขาพูดเสียงเข้ม ฉันจะให้คนดูแลเธอตลอดเวลา แต่เธอส่ายหน้า ฉันไม่อยากให้คุณต้องเจ็บอีกฉันจะจัดการเอง อาริสา เสียงของเขาเต็มไปด้วยความห่วงใย ครั้งนี้อย่ากล้าคนเดียวอีกเลย เธอมองเข้าไปในดวงตาเขา เห็นทั้งความกลัวและความรักปะปนกัน งั้นเราก็ต้องกล้าด้วยกัน เธอกล่าวอย่างหนักแน่น สามวันต่อมา พวกเขานัดเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในห้องประชุมลับ ข้อมูลที่เธอมีช่วยเปิดเผยเครือข่ายอาชญากรรมที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้ว เสียงฝนตกอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่สั่น มือของเธอจับมือเขาแน่นตลอดเวลา ฉันไม่เคยคิดเลยว่าผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งจะทำได้ขนาดนี้ ตำรวจคนหนึ่งพูดขึ้น เธอยิ้มอ่อน เพราะฉันไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปค่ะ หลังคดีปิดลง ข่าวดังไปทั่วประเทศ เธอถูกยกย่องให้เป็นผู้หญิงที่กล้าหาญที่สุดแห่งปี แต่สำหรับเขา รางวัลเดียวที่สำคัญคือการได้เห็นเธอยิ้มอย่างสบายใจอีกครั้ง เย็นวันหนึ่ง เขาพาเธอไปที่สวนดอกไม้บนเนินเขา อากาศเย็นลมพัดหอมกลิ่นดินเปียก เธอเดินเท้าเปล่าบนหญ้า หัวเราะอย่างอิสระเหมือนเด็ก เขายืนมองด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข ก่อนจะคุกเข่าลงตรงหน้าเธอ เธอช่วยชีวิตฉันมาแล้วสองครั้ง ครั้งแรกด้วยความกล้า ครั้งที่สองด้วยความรัก เขาเปิดกล่องเล็กๆอีกกล่อง ภายในคือแหวนเงินเรียบมีเพชรเม็ดเดียว คราวนี้ให้ฉันได้ปกป้องเธอบ้าง ในทุกวันต่อจากนี้ จะไม่มีคำว่ากลัวอีก จะมีแค่คำว่าเรา น้ำตาของเธอไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอพยักหน้า มือที่สั่นวางลงในมือเขาอย่างมั่นคง เสียงลมพัดผ่าน กลีบดอกไม้ปลิววนรอบตัวทั้งคู่ หลายปีต่อมา บริษัทของพวกเขาขยายไปทั่วโลก และในห้องทำงานใหญ่ที่สุดบนยอดตึก ภาพถ่ายหนึ่งถูกแขวนไว้เหนือโต๊ะ ภาพในคืนนั้น ที่เขาโอบเธอไว้กลางแสงไฟไซเรน ทุกครั้งที่มีคนถามถึงมัน เขาจะตอบเพียงสั้นๆ เพราะคืนนั้นคือวันที่ฉันได้พบหัวใจของฉันเอง และทุกครั้งที่เขาพูด เธอจะยิ้มจากอีกฝั่งของห้อง สายตาเต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีวันหมด เสียงฝนโปรยลงเบาๆ แสงไฟในเมืองสะท้อนบนกระจกบานใหญ่ เธอเดินเข้ามาหาเขา มือยังถือแฟ้มงานอยู่ คุณยังทำงานอีกเหรอคะดึกขนาดนี้แล้ว เขาเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มอบอุ่นปรากฏบนใบหน้า ฉันกำลังรอคนสำคัญมารับกลับบ้านอยู่ เธอหัวเราะ งั้นคุณโชคดีนะคะ เพราะฉันก็รอคนคนนั้นเหมือนกัน เขาลุกขึ้นเดินเข้ามากุมมือเธอ ไปกันเถอะบ้านของเราอยู่ไม่ไกลเลย ประตูห้องทำงานปิดลงอย่างเงียบงัน ทิ้งไว้เพียงเสียงฝนที่ตกพรำ และแสงไฟที่สะท้อนบนกระจก สองเงาร่างเคียงกัน เดินออกจากตึกที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสนามรบของชีวิต คืนนี้ไม่มีเสียงปืน ไม่มีความกลัว มีเพียงหัวใจสองดวง ที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันตลอดไป เช้าวันหนึ่ง แสงแดดอ่อนส่องผ่านม่านบางเข้ามาในห้องนั่งเล่น กลิ่นกาแฟหอมกรุ่นลอยคลุ้งทั่วบ้าน เสียงนกร้องอยู่ข้างนอกหน้าต่าง และเสียงคลื่นเบาๆจากทะเลที่อยู่ไม่ไกล อาริสายืนอยู่ตรงระเบียง สวมเสื้อคลุมสีขาวผมยาวปลิวไปตามลม มือถือถ้วยกาแฟ สายตาเธอมองออกไปยังขอบฟ้าที่กำลังถูกย้อมด้วยแสงสีทอง เสียงฝีเท้าเบาๆดังจากข้างหลัง เขาเดินเข้ามาช้าๆโอบเธอจากด้านหลังอย่างอ่อนโยน ตื่นเช้าจัง เขากระซิบข้างหู เสียงของเขาอบอุ่นเหมือนลมหายใจยามเช้า เธอยิ้ม ก็เพราะฉันอยากเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมคุณ เขาหัวเราะเบาๆ เธอรู้ไหม เมื่อก่อนฉันไม่เคยมองพระอาทิตย์ขึ้นเลย ฉันมีแต่ตัวเลขกำหนดเวลา และการประชุมที่ไม่มีวันจบ เธอหันมามอง แล้วตอนนี้ล่ะคะ ตอนนี้ฉันมองมันทุกเช้า เขากล่าวอย่างมั่นคง เพราะมันทำให้ฉันจำได้ว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่ยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอวางถ้วยกาแฟลง มือของทั้งคู่สอดประสานกันแน่น สายลมพัดกลิ่นดอกไม้ ทะเลเข้ามาแตะปลายจมูก ข้างในบ้าน บนผนังยังมีภาพเก่าที่ถ่ายไว้ในวันเปิดบริษัทสาขาใหม่ ในภาพนั้นเธอยืนอยู่ข้างเขา รอยยิ้มของทั้งคู่เต็มไปด้วยความภูมิใจ ชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยอันตราย ตอนนี้กลับสงบเหมือนคลื่นทะเลยามเช้า เขายังเป็น ซีอีโอ เธอยังเป็นหุ้นส่วนและผู้หญิงที่คอยเติมเต็มทุกสิ่งที่ขาดหาย แต่เหนือสิ่งอื่นใด เธอคือเหตุผลที่เขาเลือกจะเป็นคนธรรมดาในบางวัน เย็นวันนั้น พวกเขาเดินเล่นริมชายหาด เท้าเปล่าของเธอจมลงในทรายนุ่มๆ เขาก้าวตามอยู่ไม่ห่าง เสียงหัวเราะของเธอผสมกับเสียงคลื่น รอยยิ้มของเขาอ่อนโยนกว่าที่เคย จำได้ไหมตอนที่ฉันบอกว่าจะปกป้องเธอตลอดไปเขาถาม เธอมองหน้าเขา แน่นอนค่ะแล้วคุณก็ทำได้จริงๆ ไม่หรอก เขาส่ายหน้า เพราะจริงๆแล้ว เธอต่างหากที่ปกป้องฉันอยู่เสมอ เธอยิ้ม งั้นเราก็คงปกป้องกัน กันสินะ พระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า สีส้มและชมพูละลายเข้าด้วยกัน เธอเอนหัวลงบนไหล่เขา เขากุมมือเธอไว้แน่น ในจังหวะที่แสงสุดท้ายของวันดับลง ทั้งคู่เงยหน้ามองท้องฟ้า ไม่มีเสียงปืน ไม่มีความกลัว ไม่มีเงาแห่งอดีตอีกต่อไป มีเพียงความเงียบงามของค่ำคืน และหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นหนึ่งเดียว เขาหันมามองหน้าเธอ อาริสา เธอตอบด้วยรอยยิ้ม ค่ะ ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าความกล้าไม่ได้อยู่แค่ในสนามธุรกิจ แต่มันอยู่ในการรักใครสักคนอย่างสุดหัวใจ เธอยกมือขึ้นแตะใบหน้าเขาเบาๆ แล้วคุณก็ทำให้ฉันรู้ว่าการเชื่อใจ คือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาก้มลงจูบหน้าผากเธอ อ่อนโยนเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดในโลก เวลาผ่านไป คลื่นยังคงซัดฝั่งเหมือนเดิม ดอกไม้ริมระเบียงยังคงบานทุกเช้า และในทุกวันที่เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เขาจะเห็นเธออยู่ตรงนั้นเสมอ ผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเป็นเพียงเลขาเงียบๆ แต่กลับกลายเป็นหัวใจของชายผู้มีอำนาจที่สุดในเมือง และทุกครั้งที่ใครถามถึงเรื่องราวของพวกเขา เขาจะยิ้มแล้วตอบเพียงว่า เพราะบางครั้งการตัดสินใจกล้าหาญเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของเราได้ตลอดกาล เสียงคลื่นสุดท้ายของค่ำคืนกระทบฝั่ง ดาวดวงแรกส่องแสงบนท้องฟ้า เธอเอนตัวลงบนโซฟาในอ้อมแขนของเขา เขากระซิบช้าๆข้างหู คืนนี้พักเธอนะคนเก่งของฉัน เธอยิ้มหลับตา เสียงลมหายใจของทั้งคู่ประสานกันอย่างสงบ และในความเงียบงันนั้น โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่ง เพื่อจารึกความรักของพวกเขาไว้ ในความทรงจำที่ไม่มีวันเลือน จบอย่างสง่างาม เสียงสุดท้ายคือเสียงลมหายใจอุ่น กลืนไปกับเสียงคลื่น และหัวใจสองดวงที่เต้นช้าในจังหวะเดียวกัน